สวัสดีค่ะทุกท่าน มาพบกันอีกแล้วนะคะ ตาม เวลา เลทนิดหน่อย พอดีมันช้านิดนึง ก็เลยเลทนิดหน่อยนะคะ วันนี้นะคะพร้อมแล้วเข้ากันมาเลยค่ะพร้อมแล้วนะคะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามได้เลยนะคะวันนี้เราพร้อมแล้ว พร้อมกันหรือยังคะทุกท่าน เน็ตที่บ้านดีค่ะช้ามาก เนี่ย ดึงก่อนได้ยินไหมคะชัดเจนไหมคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะ ขอดูก่อน ใครพูดอะไรบ้าง เครื่องนี้ก็ไม่เคยเลยไม่เคย ไลฟ์สดทีไรนะคะ มาตรฐานเน็ตบ้านดีค่ะ เน็ตมือถือดีไม่เคยจะรู้เลยว่าใครเขาพูดอะไรได้ยิน ใครเขาคุยอะไรนะคะ เครื่องมันไม่เคยขึ้นให้เลย นี่พร้อมแล้วค่ะ เราต้องใช้เครื่องสำรอง แม่น้องเพวาสวัสดีค่ะ ใครเข้ามาแล้วฝากสวัสดีนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามมีช่อง YouTube นะคะช่องกานต์พยากรณ์แล้วก็เพจนะคะเพจกานต์พยากรณ์นะคะ ตอนนี้ ใครเข้ามาแล้วนะคะ ใครวางตรงไหนล่ะ สูงจังเอาตรงนี้แล้วกัน ก็ขี้เกียจก้มหน้าเนาะ มันจะตกไหม มันก็จะสูงไปไหม นี่สวัสดีค่ะ คุณกัญญานีนะคะคุณกัญญาวีนะคะคุณปัจมนนะคะ เข้ามาแล้วสวัสดีค่ะ เนี่ยแบตก็จะหมด เครื่องนี้เวลาไลฟ์ทีไรก็ไม่เคยจะ เห็น นี่ สวัสดีค่ะเอาแต่ใจแล้วไงสวัสดีค่ะฝากกดไลค์กดแชร์นะคะฝากกดไลค์กดแชร์ใครเข้ามาแล้วนะคะอย่าลืมไปเล่นเกมด้วยกันนะคะ ท่านที่เล่นเกมกติกาง่ายๆเลยที่ลงในโพสต์เห็นไหมคะว่าให้เลือก ตอบคำถามนะคะตอบคำถามว่า ลอตเตอรี่ที่แชร์ไปใบนั้นนะเลขอะไรนะคะเลขอะไร ที่แชร์ไปเลขอะไร ที่ปิดไว้ ใครทายถูกเช็คดวงฟรี3ท่านนะคะ3ท่านประกาศผลในวันตอนเช้าดีกว่าเนาะวันหวยออกวันที่1มะรืนนั่นเอง ใครได้ ถามว่ามีผู้ตอบถูกไหม มี นี่ในนั้นเห็นแล้วนะคะ มีผู้ตอบถูกด้วย ว่าเลขที่เราปิดเอาไว้เลขอะไรนะคะ เดี๋ยวเรามาลุ้นกัน สวัสดีค่ะ คุณละปิง สวัสดีค่ะ คุณละไม สวัสดีค่ะ คุณสมัย นี่ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะคะ ของเราเพจของเราดังมาก เปิดไปเมื่อไหร่ก็โอ้ไม่ใช่เพจดิอันนี้เป็น Facebook ส่วนตัวนะ ปิดกั้น เดี๋ยวจะต้องเปลี่ยนที่ไลฟ์นะคะ รอบหน้าเดี๋ยวจะไปไลฟ์ในเพจนะคะ เพจกานต์ พยากรณ์นะคะ ก็ฝาก กดติดตามนะคะ กดแชร์เพจ ติดตามเพจ เพราะว่าจะต้องย้ายไปไลฟ์ในเพจก่อน จะได้ไม่โดนปิดกั้นการมองเห็นนะคะ ทุกวันนี้โดนปิดกั้นการมองเห็นหนักมาก ไลฟ์อะไรเข้าไปลงไลฟ์เข้าไปมีแต่คนบอกจะหาไม่เจอ ก็เลยไม่รู้ว่าจะต้องทำยังไง เสียงชัดไหมคะ สวัสดีค่ะ คุณวรินดานะคะ คุณวรินดา เสียงชัดไหมคะ คุณอรไทย ใครเข้ามาแล้วนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะคะ แชร์ไปเลยค่ะ แชร์ไปเลย แชร์ <laughs> พร้อมกันหรือยังคะ มาเร็วเค็มเร็วไปเร็ว ไม่ค่อยเยอะมากเนาะเข้ามาแชร์ไปเลยค่ะ พร้อมกันหรือยังคะ เรามาน้อย เราก็ไปตามน้อย ช่วงนี้คนดูละครกันหมด คุณต้มแป้นสวัสดีค่ะ คุณสุขสิริสวัสดีค่ะต้องยกสูงใช่ไหมอ๋อน้องรุ่งวิวัฒน์ชัดเจนสวัสดีค่ะ คุณรัตนาสวัสดีค่ะ งวดที่แล้วค่ะถูกหวยบ้างคะเอาอย่างนี้ดีกว่าเนาะมาขอถามนิดนึงให้ชื่นใจ ถามนิดนึงนะคะ ให้ชื่นใจ ใครถูกหวยบ้างคะงวดที่แล้ว วางไว้ตรงไหนได้แล้วเนี่ย หามองก่อนนะ มันจะได้เห็น นี่ สวัสดีค่ะ พร้อมค่ะ สวัสดีค่ะแชร์แล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ คุณสาวน้อย คุณสมัยใครแชร์แล้วนะคะ ขอให้งวดนี้รวยๆ ถูกหวย3ตัวตรงๆรวยๆ3ตัวตรงนะคะงวดนี้ พร้อมกันไหมคะ เราต่อไปเราจะย้ายไปแชร์ที่ไปเพจแล้วมั่งแหละ ต้องตามไปเพจแหละ พร้อมกันหรือยังคะ เอาวันนี้เอาไม่มากอะเอา300คนพอ ถูกปิดกั้นหนักมากเลย1479บนล่างโอ้ครูขวัญใจจะทักรังยินดีด้วยค่ะงวดที่แล้วนะคะปังๆตรงๆเลย ถูกค่ะบ้านเลขที่การสนีดีใจด้วยค่ะ แอนพร้อมค่ะได้ค่ะกัลยาฝันว่าเด็กดูดนม นมเราค่ะเด็กส่วนใหญ่จะเป็น1กับ3เสียงเบามากค่ะใครเสียงเบาได้ยินเสียงเบาๆลองเปิดเสียงที่ลำโพงของตัวเองดูนะคะ วันวิสาพร้อมแล้วจ้า พร้อมแล้วใช่ไหมจ้า อันนี้มันเป็นครึ่งนึง อีกครึ่งนึงมันหายไปไหนงงอยู่ ตลกดี ช่างมันเถอะ มือถือก็ได้ ถูกค่ะคุณรัตนาคุณละไมถูกค่ะยินดีด้วยค่ะใครถูกหวยนะคะงวดที่แล้วงวดนี้ขอให้ถูกซ้ำถูกซ้อนถูก3ตัวบนถูก3ตัวล่าง2ตัวบนลอตเตอรี่รางวัลใหญ่ๆนะคะ แชร์แล้วค่ะใครแชร์ขอให้รวยๆรวยๆถูกหวยก้อนโตๆแชร์แล้วนะคะฝากกดไลค์กดแชร์ค่ะ เดี๋ยวเราพร้อมเราก็ไปกันเลยเนาะขอสัก300คนแล้วกันวันนี้ ไม่ต้องเยอะ แต่ให้ชัวร์ เร็วเข้มเร็ว หนีเลยใช่ไหม พร้อมกันไหมคะนี่ อันนี้เขียนเอา เขียนเลยเพิ่งเขียนเมื่อกี้ สดๆร้อนๆเลยค่ะเสียเขียนแบบสดๆร้อนๆเลย ใกล้แล้วจะให้ดูอะไรก่อนดีคะแชร์แล้วค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะคุณแต้มสาธุรวยๆนะคะงวดนี้ ใครเข้ามาดูขอให้ถูกหวย3ตัวตรง2ตัวล่าง3ตัวบน เฮงๆรวยๆถูกลอตเตอรี่รางวัลใหญ่ๆรางวัลที่2ที่3ที่4บุญดีบุญมากก็เอาไปเลยรางวัลที่1นะคะ โอเคมีแต่เฉียดอ่ะใครเฉียดก็ซื้อขึ้นซื้อลงสิจ้าหนูจ๋า พร้อมกันหรือยังคะขอให้งวดนี้3ตัวตรงๆปังๆไปเลยค่ะ ไม่ได้มาดูดวง เน็ตก็ไม่เป็นใจ มา พร้อมนะคะพร้อมแล้วเราไปกันเลย เพื่อเป็นการไม่เสียเวลา สำหรับท่านผู้ชมในวันนี้นะคะ อ่านในช่วงที่อ่านไปด้วยสองมือโอเคพร้อมหรือยังคะถ้าพร้อมแล้ว สวัสดีค่ะแชร์แล้วค่ะขอบคุณค่ะ พร้อมแล้วนะคะ แชร์แล้วค่ะ คุณกุณภาขอบคุณค่ะ คุณจิริวัลสาธุอ่ะ ถ้าพร้อมแล้วเราก็ไปกันเลยค่ะ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเนาะ เราจะมาเริ่มต้นกันที่โชคลาภประจำ เดือนเกิดก่อนแล้วกันนะคะ โชคลาภประจำเดือนเกิด ว่าโชคของใครอยู่ที่ไหนงวดที่แล้วถูกกันตรงๆปังๆเลย3ตัวตรงก็มีเนาะ2ตัวตรงก็มี เราจะมาเริ่มกันเลยนะคะ โชคลาภประจำเดือนเกิด งวดประจำวันที่1มิถุนายน2564ท่านที่เกิดเดือนมกราคมใครที่เกิดเดือนมกราคมนะคะโชคของท่านจะอยู่กับบุตรบริวารโชคของท่านจะอยู่กับบุตรบริวารนะคะมกรา หมายถึงว่าถามลูกถามหลาน จูงลูกจูงหลานไปจับลอตเตอรี่ได้เลยง่ายสุด บุตรบริวารนะคะหรือถามเด็ก อย่างเช่น ดูคลิปมาเงี้ยเด็กบอกเลขบอกเบอร์เราก็ซื้อตามนั้นได้เลย ท่านที่เกิดเดือนต่อไปนะคะคือเดือนกุมภาพันธ์สำหรับท่านที่เกิดเดือนกุมภาพันธ์โชคลาภของท่านจะอยู่กับเพื่อนนั่นหมายถึงว่าเพื่อนบอกเลขบอกเบอร์อะไรซื้อตามเพื่อนเลยค่ะง่ายถูกเลย ไม่ต้องคิดยากหรือหุ้นกับเพื่อน เพื่อนให้โชคนะคะ ท่านที่เกิดเดือนมีนาคมโชคของท่านจะอยู่กับบ้านเลขที่ อย่างเช่น เราเกิดเดือนมีนาคมบ้านเลขที่ของเรา 135/33 งวดนี้เราก็กะจะซื้อ3135แล้วก็1533อย่างนี้นะคะเป็นต้น หรือซื้อ3ตัวเลยงบ335อย่างเงี้ย แม่ <laughs> ต่อไปนะคะเมษายนท่านที่เกิดเดือนเมษายนนะคะโชคของท่านจะอยู่กับญาติพี่น้องซื้อหุ้นกับญาติพี่น้องก็ได้หรือญาติพี่น้องบอกเลขบอกเบอร์ฝันถึงใครถึงพ่อถึงแม่ ถึงญาติคนไหนบอกเลขบอกเบอร์มาก็ซื้อตามนั้นได้เลยนะคะ อ๋อไม่ปากมองบนเป็นคนอย่างนี้คิดแล้วต้องมองบน ท่านที่เกิดเดือน พฤษภาคม โชคของท่านจะอยู่กับความฝันนะคะ ฝันอะไรให้ซื้อเลยนะคะใครที่เกิดเดือนพฤษภาคม ท่านจะอยู่กับความฝันฝันอะไรให้ซื้อเลย ท่านที่เกิดเดือนมิถุนายนโชคของท่านจะอยู่กับทะเบียนรถนะคะทะเบียนรถค่ายาหรือบัตรคิวนะคะทะเบียนรถค่ายาหรือบัตรคิว ท่านที่เกิดเดือนกรกฎาคมโชคของท่านจะอยู่กับวันเดือนปีเกิดอายุนะคะบางทีก็ออกพ.ศ.เกิดวันที่หรือว่าอายุนับยังไงสมมุติว่าท่านเกิดเดือนกรกฎาเดือนหน้าเนาะ นู่นเดือนนี้มันก็ยังไม่ถึงเดือนเกิดท่านอายุเต็ม35ท่านก็ซื้อ35เพราะ36มันยังมาไม่ถึงแบบนี้นะคะ ก็ซื้ออายุเต็ม หรืออายุย่างด้วยก็ได้35 36แบบนี้ค่ะ ท่านที่เกิดเดือนสิงหาคมโชคของท่านอยู่กับสถานที่ทำงานหรือเลขบ้านนะคะ สถานที่ทำงาน หรือ เดือนสิงหานะคะโชคของท่านอยู่กับสถานที่ทำงานนะคะหรือเลขที่ทำงานเอาง่ายๆเลย เพื่อนที่ทำงานบอกเลขบอกเบอร์นะคะหรือว่าเลขที่ทำงานของท่านเลขที่เท่าไหร่ก็ซื้อตามนั้นได้เลยใครเข้ามาใหม่ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะ กดแชร์ให้สักหลายๆรอบนะคะ เพจมัน เนี่ยถ้าเป็นแบบนี้ มองก็ไม่เห็น ต่อไปนะคะท่านที่เกิดเดือนกันยายน โชคของท่านจะอยู่กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ หรือ CMC เสียงเบามากเลยค่ะชัดขึ้นหรือยังคะ เสียงชัดไหมเอ่ย ได้ยินชัดไหมคะ อันนี้เปิดเสียงสุดแล้วนะคะเนี่ย เดี๋ยวลองลงใหม่ก็ได้ เต็ม ชัดไหมคะ แชร์แล้วค่ะขอบคุณค่ะ เฮียวหนิง เสียงเบามากครับอาจารย์พยายามพูดแล้วนะคะชัดไหมคะใกล้แล้วด้วยเนี่ย ใกล้มากเลยต่อไปท่านที่เกิดเดือน กันยานะคะโชคของท่านจะอยู่กับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือ CMC นะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือ CMC ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ฝันถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้เลข ให้เบอร์อะไรก็ตามนั้นนะคะ CMC เขย่ายุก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 ได้เลขอะไรก็ซื้อตามนั้นเลยค่ะ ท่านที่เกิดเดือนต่อไปเดือนตุลาคม โชคของท่านจะอยู่กับค่ายาหรือบัตรคิวนะคะค่ายาหรือบัตรคิว แสดงว่า ท่านเจ็บถ้าไม่มีทำยังไง ง่ายๆเลยอนงลือชาเพิ่งมาค่ะสวัสดีค่ะ ก็ง่ายๆเลยค่ะเราก็ไปซื้อยาอมมาสมมุติซื้อยาอมมา35 บาทเราก็35 บาทนั่นแหละไปซื้อหวยนะคะ ต่อไปท่านที่เกิดเดือนพฤศจิกายนท่านที่เกิดเดือนพฤศจิกายนโชคของท่านจะอยู่กับ คนรักคู่ครองคนรักคู่ครองฝันอะไรบอกเลขบอกเบอร์อะไรก็ซื้อตามเขาได้เลยค่ะหรือเอาง่ายๆไม่มีทำยังไงไม่มีแฟนถามแฟนเพื่อนค่ะหรือถามพ่อก็ได้ค่ะนั่นแหละ ง่ายสุดค่ะ เดือนสุดท้ายของปีเดือนธันวาคม เดือนธันวาคมนะคะโชคของท่านจะอยู่กับ ศัตรูหรือคนที่ท่านทะเลาะด้วยนะคะเดือนหน้าพูดง่ายๆเลย วันที่1ตอนเช้าใครทำให้ท่านโกรธใครกันที่ทำโมโหหงุดหงิดท่านไม่ต้องซื้ออะไรเลยเลงมาที่อายุกับพศเกิดคนคนนั้นนะคะออกแน่ๆ 100% อายุกับพศเกิดถ้าใครทำให้คนที่เกิดเดือนธันวาโมโหในวันหวยออกนะอัดหนักๆอัดเน้นๆได้เลยค่ะถูกหวยชัวร์ แน่นอน ชัดเจนแล้วนะคะโอเคค่ะ อ่ะ ต่อไป เข้ามาใหม่ฝากกดไลค์ชอบกดถูกใจ ถ้ายังรักกันอยู่ก็กดแชร์ให้ด้วยนะคะ อ่ะ ต่อไปค่ะ โชคลาภประจำวันเกิดเนาะโชคลาภประจำวันเกิดค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะกดติดตามเพจนะคะแล้วก็ช่อง YouTube ช่องกานต์พยากรณ์นะคะกานต์พยากรณ์เดี๋ยวดูเสร็จแล้ว ทำนายโชคทำนายลาภเสร็จแล้วสุดท้ายเดี๋ยวเราจะมาดูดวงกันนะคะ ไม่ค่อยดูนะนานๆดูทีแสดงว่าต้องมีอะไรดีๆถึงได้อยากดูนี่ ว่าไป <coughs> ขอโทษค่ะ ต่อไป โชคลาภประจำวันเกิดนะคะ โชคลาภประจำวันเกิด เราจะมาเริ่มกันที่ท่านที่เกิดฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยนะคะ ทำท่าเรียกยอดมากไม่เคยเรียกกับเขาสักเท่าไหร่เลย <laughs> ดูไปเรื่อย เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ ชอบกดถูกใจนะคะ ถ้ายังรักกันอยู่ใช่ไหมก็กดแชร์ด้วยนะคะคนละแชร์2แชร์3แชร์ ไม่ต้องแชร์ไปที่ไหนก็ได้แชร์หน้าเฟซตัวเองก็ชื่นใจแล้ว ใครแชร์ให้ก็ขอให้รวยๆนะคะ ขอให้รวยๆขอให้ถูกหวยรางวัลใหญ่ๆนะคะในงวดวันที่1นี่ อ่ะพร้อมแล้วเราไปกันเลยดีกว่าเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเผื่อใครจะไปธุระไปดูหนังนะคะ ท่านที่เกิดวันอาทิตย์นะคะโชคลาภของท่านอยู่กับอายุพ่อแม่นะคะอายุพ่อแม่หรือฐานพระนั่นหมายถึงว่าถ้าฝันถึงพ่อถึงแม่หรือพ่อแม่ให้เลขอะไร ซื้อตามท่านไปเลยค่ะอย่างเช่นงวดนี้ แม่เนาะปีเดือนก็ไม่เคยโทรมาบอกหรอก อยู่ๆก็โทรมาบอก อีหนู ซื้อหวยให้แม่หน่อยแล้วแม่ก็บอกเลขมาตึ๊ดๆๆแล้วแม่บอกว่า ซื้อเยอะๆเลยนะเองก็ซื้อด้วย ก็อยากจะซื้ออยู่ค่ะแต่ยังไม่ซื้อเลยซื้อให้แม่อย่างเดียวนี่ อย่างนี้นะคะคนที่เกิดวันอาทิตย์โชคอยู่กับ อายุพ่อแม่หรือพ่อแม่ให้โชคให้ลาภนะคะซื้อตามท่านไปเลยท่านบอกเลขบอกเบอร์อะไรก็ซื้อตามท่านได้เลยค่ะ อย่างเงี้ยแม่บอกแล้ว แต่ยังไม่ซื้อเลย <laughs> เดี๋ยวจะซื้อ แต่ซื้อในชื่อท่าน ต่อไปท่านที่เกิดวันจันทร์นะคะ โชคของท่านจะอยู่กับความฝัน ใครเกิดวันจันทร์ฝันอะไรให้ซื้อเลยนะคะ งวดนี้ท่านจะฝันแม่นฝันตรงฝันเป๊ะ ฝันไม่รีไม่ลา มาไม่ทันวันเลยค่ะอาจารย์วันก็เพิ่งจะมาค่ะ คุณจันทิพย์ยังไม่ไปไหนเลยเนี่ย เพิ่งจะถึงวันจันทร์วันจันทร์โชคอยู่กับความฝันนะคะ ฝันอะไรให้ซื้อเลย วันอังคารโชคอยู่กับคนที่ทำให้ท่านโกรธนะ ใครทำให้ท่านโกรธท่านโมโหโหอยู่ๆก็โดนบ่นโดนว่า อย่างเงี้ย ซื้ออายุกับพศเกิดคนที่ทำให้ท่านโมโหโกรธ หรือว่าว่าท่านได้เลยนะคะ นี่วันเพิ่งมาค่ะ นี่ ต่อไปค่ะ ท่านที่เกิดวันพุธนะคะ โชคของท่านจะอยู่กับ ต้นว่านต้นไม้ใหญ่นะคะ ใครที่เกิดวันพุธโชคจะอยู่กับต้นว่านต้นไม้ใหญ่ นั่นแหละหวยแม่ตะเคียน หวยตรงนั้นตรงนี้เกี่ยวกับต้นไม้ หรือต้นว่านที่บ้านก็ไปนับดอกดูอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะได้โชคได้ลาภตามนั้นนะคะ ต่อไปวันพฤหัสนะคะ วันพฤหัส โชคลาภของท่านจะอยู่กับทะเบียนบ้าน ทะเบียนรถ ทะเบียนบ้านบ้านเลขที่เท่าไหร่ อย่างบ้านเราก็135/33อย่างเงี้ยเราก็จะซื้อ31 35 33 15อย่างนี้เป็นต้นนะคะ เดือนต่อวันต่อไป ท่านที่เกิดวันศุกร์นะคะ โชคลาภของท่านจะอยู่กับเลขที่ทำงาน หรือสถานที่ทำงาน หรือว่าเพื่อนที่ทำงานบอกเลขบอกเบอร์นะคะ ก็ซื้อตามเขาได้เลยค่ะ ก็จะได้โชคได้ลาภนะคะ วันสุดท้าย วันเสาร์ โชคของท่านจะอยู่กับเบอร์โทรศัพท์หรือบัตร ATM นะคะ เบอร์โทรศัพท์หรือบัตร ATM อย่างเงี้ย เช่น เบอร์เราของเราก็088 35เห็นไหมขึ้นต้นเราก็35อย่างเงี้ย352 8425อย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ซื้อ3525แล้วแต่จะชอบนะคะ แบบนี้เป็นต้น เนี่ยเป็นต้นอย่างเงี้ย ไม่เป็นปลายสักที ต่อไป โชคลาภประจำราศีนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ มาใหม่ฝากกดไลค์กดแชร์ มาเก่าก็ฝากกดแชร์กดไลค์ไม่ต้องแชร์มากแชร์มาขอคนละ1แชร์ก็พอค่ะ แชร์วนไปนะคะ ไม่ต้องแชร์ไปที่ไหนแชร์ไปที่หน้าเฟซตัวเองก็พอค่ะ เพื่อ เป็นกำลังใจให้กันนะคะ กดไลค์กดแชร์ แค่นั้นก็พอใจแล้ว ก็ขอบคุณมากแล้วค่ะ นี่ พร้อมกันหรือยังคะ หายไปไหนล่ะ นี่ เดี๋ยวนะคะ ขอเวลา มองไม่เห็นตัวเองอีกแล้ว ช่างเป็น รายการตอนนี้กันอะไร นี่แล้วแชร์แล้วค่ะโอเคค่ะใครแชร์แล้วขอบคุณค่ะ อ่ะต่อไปนะคะต่อไป เราก็จะไปกันที่ โชคลาภประจำราศีนะคะ โชคลาภประจำราศี ตรงไหนดีตรงนี้ โชคลาภประจำราศีนะคะงวดประจำวันที่1 มิถุนา 2564 1 มิถุนา 2564โชคลาภแบ่งเป็น4กลุ่มนะคะกลุ่มที่1มีนพฤษภเมถุน มีนพฤษภ เมถุน กลุ่มนี้จะมีโชคอยู่ที่ 98% นะคะ 98% เลขนำโชค5 4 6นะคะ5 4 6โอ้เดี๋ยวนะคะ รถใครเสียงดังแป๊บหนึ่งรถเจ้าของเปล่า ไม่ใช่แล้วไป <laughs> ไม่ไปรถเจ้าของ ต่อไปนะคะ โชคลาภประจำราศีกลุ่มที่1มีนพฤษภเมถุนนะคะมีนพฤษภเมถุนกลุ่มนี้จะมีโชคอยู่ที่ 98% นะคะ 98% เลขนำโชคก็คือ5 4 6 5 4 6กลุ่มที่2นะคะกรกฎกันธนู กรกฎกันธนูกลุ่มนี้จะมีโชคอยู่ที่ 95% นะคะ 95% เลขนำโชคก็คือ7 4 8 7 4 8ซื้อ74 78 48อย่างนี้ก็ได้จบง่ายๆกลุ่มที่3นะคะกลุ่ม เมษ สิงห์ กลุ่มเมษสิงห์ กลุ่มนี้จะมีโชคอยู่ที่ 90% นะคะ 90% เลขนำโชคก็คือ3 6 9 3 6 9หรือ3 6 3 9 6 9ก็ได้นะคะ กลุ่มสุดท้าย มังกรพิจิกตุล มังกรพิจิกตุลกลุ่มนี้จะมีโชคอยู่ที่ 85% นะคะ 85% เลขนำโชคก็คือ2 8 0ซื้อ28 20 80ก็ได้นะคะแบบนี้อ่ะครบแล้ววันเกิดเดือนเกิดต่อไป <coughs> สีเสื้อนำโชคนะคะ สีเสื้อนำโชคงวดนี้ก็คือ สีส้ม สีเทา และสีดำนะคะ ใส่สีส้มท่านจะถูกหวย ใส่สีเทาและสีดำด้วย สามสีจะทำให้ถูกรางวัลใหญ่ๆนะคะ เช่นใส่เสื้อสีส้ม กางเกงสีดำ ถุงเท้าสีเทา อย่างนี้ก็ได้นะคะ ส้มเทาดำ จะทำให้มีโชคก้อนใหญ่นะคะ ต่อไปเวลาดีในการเสี่ยงโชคนะคะ เวลาดีในการเสี่ยงโชค ก็คือ6:19 น.ถึง 8:19 น.นะคะ 6:19 น.ถึง 8:19 น.อีกช่วงหนึ่งก็คือ 13:19 น.ถึง 15:29 น.นะคะ ทีนี้มาดูแปลลอตเตอรี่กัน แปลลอตเตอรี่ นี่ ถามมาซื้อกี่ใบ ซื้อมาเท่านี้ งวดนี้ นี่นะคะ แปลลอตเตอรี่ เห็นไหมคะ แปลลอตเตอรี่ งวดนี้ เห็นกันหรือยัง เห็นไหมคะ มันก็จะจางๆ ไม่ค่อยชัดเลย อย่างนี้ชัดชัดและชัดและนี่ เห็นไหมคะ แปลลอตเตอรี่งวดนี้ ใครเห็นเลขอะไรกันบ้าง ต้องถืออันนี้ไหม ดูอันนี้ด้วย นี่ <laughs> 574 อะไรอะ 574เหรอ ไม่ใช่ <laughs> อันนี้นะคะ แปลลอตเตอรี่งวดนี้ เห็นกันหรือยังคะ ทีนี้เราจะมาดูกันว่าดูตรงกันไหม จะมาเริ่มกันเลยนะคะ แปลลอตเตอรี่งวดนี้ เห็นตรงไหนเรามาดูกันก่อนนะคะ มีดอกไม้ทั้งหมดหนึ่งดอกทานตะวันหนึ่งสองสาม เนี่ยหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามจะแบ่งเป็นสามสามสามเพราะฉะนั้นคิดว่าถ้าเบิ้ลจะเป็น33 33นะคะ ถ้าเบิ้ล จะเป็น33เนี่ยที่เห็นเนาะ ก็จะเป็น33 39 54สองตัวนะคะ เนี่ยจะอยู่ตรงเนี้ย เนี่ย33แล้วก็เป็นสามช่องละสามสามอัน39แล้วก็หนึ่งสองสามสี่ห้าห้าสี่ 33 39 54นะคะ ถ้าเป็นสามตัวสามตัวสามตัวก็จะมี672 746แล้วก็706 642 674 706มาจากไหน โอ้เห็น เนี่ยค่ะ ตรงแถวแถวเนี้ย เห็นชัดๆเลย แถวแถวนี้นะคะ เห็นเป็นตัวเลขเลย เห็นกันหรือยังคะ ครบแล้ว